แสนห้า เพื่อสุขภาพนะครับผมว่าสำคัญนะครับก็
ไม่
เหนื่อยเท่าไหร่ก็ช่างนะครับถ้าเรามีนะครับแล้วก็
ตายน้องบอกตาย
ให้มันดีที่สุดนะครับ
ให้ดูเปตองครับ คู่นี้ใกล้ใกล้เกมแล้วนะครับ
ลองดูให้ดูดีนะครับแค่สุขภาพเลย
คู่ประธานหนูเจอกับกมสี่ เหมือนเหมือนตายหน่อยหนึ่ง
ผมออกแดดเลยผมก็ผมจะมาออกดูก่อน
เอาเหรอโอ้ยแค่นี้ไม่ร้อนหรอกนิดเดียว
ร้อนร้อนไอโฟนร้อน
ไอโฟนเหรอ
ใช่
โอ้ยปึ้ม โอ้ยตีมาเต็มเม็ดเลยพี่น้อง
ไอโฟนร้อนจริงๆเลย
แค่นี้ก็จะร้อนเหรอ
ใช่ปกติมันร้อนของมันอยู่แล้วไงร้อนด้วยตัวสภาพจุดของแบตเลย
งง งง พี่ยาวเข้ามา กมสี่ แหวมเข้าสวยด้วยครับ ให้ดูคู่ประธานหนูกับกมสี่ครับคะแนนทีมประธานหนูนำเก้าต่อห้า ดูน้องเขาจะเตะครับลุง เป็นชั้นไหล ดูฟัด
อืม
ปั้ง
เออเตป้อมเตอร์เตอร์
ตีแม่นมาก
ยังไงนึกว่าลอยเหรอ
<laughs>
อยู่ที่สนามเปตองเป็นที่โถใกล้กระโดด ใครก็มีกระโดดก็ดูนะครับและสถานที่ที่นี่
ดูน้องมันจะเข้าครับ ปุ้ม
ในวันที่สิบเก้า
เข้าไปต่อ
เสาร์ที่สิบเก้าเดือนนี้ครับผม และที่สำคัญที่สุดนะครับติดตาม วันที่สองสองสองสิบ
เดือนหงายเลย
ระหว่างจักรจักรแล้วก็สองสองตามสภาพ ส่วน
มาดูพีเอส
สี่ นะครับ
พีเอสจะฟาดลงนี้
สี่สิบ
ซัดปั้งโอ้ยพีเอสหลุดครับ
ปิดนะครับเพราะว่าอะไรปิดเพราะตำรวจสนามไม่ได้หมายความว่าเราจะปิดนะครับ
ตอนนี้เสียเปรียบลูกแล้วนะ
ปิดเนื่องจากสนามเรามีจำกัด แชร์สนามให้ด้วยนะครับ
อ่าดูนะครับ โอ้ย <laughs> โอ้ประธานหนูก็แทกออกสวย
ทางนี้สู้ไม่ไหวฮะเดี๋ยวเครื่องร้อน สวัสดีครับทนายเคครับ
<laughs> ตอน ตอนนี้เสียเปรียบ
โอ้แดด
ด็อกเตอร์ไลท์อะครับ ไลฟ์สด
ไม่ไหว
ไม่ไหวก็รอดังล่มก็ได้
โอ้
ด้านเดียว <laughs> เดียตีตัดแต้มโอ้ยสามแต้มครับ สามแต้มคาคาแต่ลูกหมด <laughs>
อะไรนะบอกเข้า
อ่า ดูน้องมันจะเข้าเจ็ดแต้มได้หรือไม่เพราะว่ามันก็ เหลือลูกหลายลูกนะครับ อ่าปองอ่าไม่ถึง
เกมนะ
นะนาจำหลัดเหลืออยู่ลูกหนึ่งครับ มือตี ต้องเข้าเจ็ดแต้มนะครับ ห้วย
เรียบร้อยครับ
ห้วยเกมเฉยเลยห้วย
หนูนะครับไปตัดบอลในรอบที่สอง
ลูกหมดก่อนเขาทำไมชนะเขาอ่ะห้วย
เพราะเพราะฟังคำสั่งประธานผิดนะเนี่ย ประธานบอกให้ตีมาไอ้ถ้าเข้ามาตี
ฝากไว้ด้วยนะครับในวันเสาร์
เอาทีมประธานหนูชนะครับ
คม
อันนี้เป็น
นะครับเราจัดที่นี่ครับที่นี่
เป็น หัวแรกนะครับ ยังไม่เข้ารอบยังไม่ตกรอบสำหรับทีมแพ้ เดี๋ยว
ครับบิ๊กแมตช์นะฮะในวันเสาร์ที่สองสิงหาคม
ให้ชมชั้นชั้นปลายยกครับ